เรามาดูใครเอาหมามาปล่อยไว้นะครับ ดูดูดูมันมา <laughs> ใครเอามันมาปล่อยไว้เนี่ย ฮะ กลับบ้านเลยไป โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเอาหมามาปล่อยไว้นี่ ตั้งห้าตัว ไปเลย ไป ไปเลยไปเลยไปเลยไป ไปเลยไป ซอยโซ่มาแล้วไป ไปเลยไปเลย โอ้ย มาได้ไงเนี่ย มาได้ไงเนี่ย มาได้ไงครับใครเอามาปล่อยมาเอาไปคืนเลยนะครับ ใครเอามันมาปล่อย <laughs> ตั้งห้าตัว ใครเอามันมาปล่อยเนี่ยห้าตัวเนี้ย อ้าวโซดาซ่าไม่ยอมให้เข้ามาแล้วนะครับ ไหน โซดาซ่าไปไล่น้องเลยเร็ว ไม่ต้องมานะครับ ใครเอามาปล่อยไว้ตรงนี้นะครับ รีบมาเอากลับไปเลยนะครับ ใครเอามาปล่อยมาเอาเลยนะครับ นี่หมาโซดาซ่าเห่าไม่ยอมให้เข้าบ้านแล้วนะครับ เพราะเรามีหมาแล้วสองตัวหมาเราก็ดุด้วยนะครับ หมาบ้านของเรานี้ กัดคนเป็นว่าเล่นนะครับ เราไม่รับเลี้ยงเพิ่มนะครับใครเอามาไว้มาเอาคืนด้วยนะครับ